สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่ามาสิกับผมเก่งครับเกี่ยวกับประเด็นนะครับที่เราจะพูดคุยในวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับเสาไฟฟ้าครับที่มีสายไฟเนี่ยระโยงระยางค่อนข้างเยอะเลยครับ เข้าใจว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับอาจจะเคยเห็นเสาไฟนะครับที่มีสายไฟเนี่ยระโยงระยางนะครับตามในภาพนี้เลยนะครับและในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะนึกขึ้นมานะครับว่าเนี่ยมันไม่อันตรายหรอมันมีไฟเข้าไฟออกนะและสายไฟเนี่ยมันปนกันเยอะขนาดนั้นมัดเป็นกระจุกขนาดนั้นน่ะมันไม่เกิดอันตรายอะไรหรอในปัจจุบันนะครับก็เกิดอันตรายเรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีเสาไฟนะครับเกิดเพลิงลุกไหม้ที่ย่านสุขุมวิทใจกลางกรุงเทพเลยครับโดยลักษณะการเกิดไฟไหม้นะครับจะเกิดจากสายไฟของต้นไฟเนี่ยเสาไฟหนึ่งนะครับและลามนะครับไปตามสายไฟเนี่ยไปที่เสาไฟอีกต้นหนึ่งแล้วก็ลามไปเรื่อยๆนะครับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยลามไปสูงสุดเนี่ยถึง3เสาไฟเลยครับขณะที่เกิดนะครับในเรื่องของไฟไหม้นะครับก็มีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยเข้ามาระงับเพลิงเนี่ยได้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าก็ลุกลามไปทั้งหมดเนี่ย3เสาไฟเลยนะครับชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างแตกตื่นนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับโดยลักษณะเลยนะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยเริ่มจากสายไฟนะครับมีประเกลไฟแล้วก็เกิดการลุกไหม้แล้วก็ลามไปที่สายสื่อสารต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสายโทรศัพท์หรือว่าสายไฟเบอร์ออปติกนะครับก็หลังจากการตรวจสอบนะครับพบว่าในจุดนี้เนี่ยยังคงมีสายโทรศัพท์ที่เป็นโทรศัพท์บ้านแบบสมัยเก่าอยู่เลยนะครับไม่แน่ใจว่าใช้หรือไม่ใช้นะครับแต่ว่าตัวสายต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเชื้อเพลิงที่ค่อนข้างดีเลยนะครับหลังจากเกิดเรื่องนะครับหลังจากที่ดับเพลิงได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยทางผู้ว่าของกรุงเทพมหานครนะครับคุณชัชชาติเนี่ยก็ลงพื้นที่นะครับแล้วก็สั่งการนะครับให้จัดการกับสายต่างๆเหล่านี้ก็น่าจะมีนะครับการจัดการเนี่ยของทางเครือข่ายต่างๆเนี่ยเข้ามาดูแลด้วยนะครับไม่ว่าในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตสัญญาณโทรศัพท์หรือว่าสัญญาณไฟฟ้าครับหลังจากที่เรื่องนี้นะครับแชร์ไปในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ออกมาแสดงความเห็นนะครับหลักๆเลยเนี่ยจะมองประมาณว่าเนี่ยมันก็เห็นเป็นภาพชินตานะที่เสาไฟแต่ละเสาไฟเนี่ยจะมีพวกสายไฟเนี่ยกระจุกกระจุกกระจุกเนี่ยเยอะเลยบางครั้งเนี่ยมันก็นึกเหมือนกันแหละถ้าเกิดว่าไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ยมันน่าจะลุกลามนะเพราะมันเหมือนว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นแหล่งเชื้อไฟเลยนะถ้าเกิดว่าไฟไหม้ขึ้นมาเนี่ยมันมีเชื้อไฟแล้วมันอาจจะลุกลามไปแบบได้แบบเยอะๆเลยอันนี้จะเป็นความเห็นของคนอินเทอร์เน็ตเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งนะครับเขาก็มองประมาณว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นทำไมเราไม่จัดการให้เรียบร้อยล่ะเข้าใจนะถ้าเกิดว่าเอาสายไฟลงดินเนี่ยมันอาจจะใช้งบเยอะเราไม่ต้องข้าม step ไปเอาลงดินก็ได้แค่เอาบนดินเนี่ยให้มันจัดระเบียบให้มันดูแบบเรียบร้อยมากกว่านี้ดีกว่าไหมบางครั้งเนี่ยชาวต่างชาติเนี่ยที่มาประเทศไทยแล้วถ่ายลงโซเชียลเนี่ยเยอะแยะเลยนะมันส่งผลไม่ดีต่อภาพลักษณ์ในประเทศไทยด้วยนะอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเกิดว่างบลงดินมันยังไม่พอเนี่ยเอาบนดินให้เป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนดีกว่าไหมก็ถ้าเกิดว่ากรุงเทพหรือว่าการไฟฟ้ายังไม่มีงบประมาณเนี่ยก็ชาร์จไปที่พวกที่ใช้ พวกสายอินเทอร์เน็ตหรือว่าสายโทรศัพท์สายอะไรต่างๆเนี่ยที่เขาเป็นผู้ให้บริการแล้วมาขอเช่าพื้นที่ของการไฟฟ้าเนี่ยให้เขาเป็นคนจัดการแล้วก็รับผิดชอบได้นี่มันไม่น่ามีปัญหาอะไรหรือในความคิดเห็นนะครับของมองประมาณว่าเอ้ยยังมีสายโทรศัพท์บ้านอีกเหรอเดี๋ยวนี้คนน่ะใช้กันน้อยมากเลยนะส่วนใหญ่คนที่ใช้เนี่ยจะเป็นพวกประมาณเหมือนบริษัทหรือองค์กรนะแต่ถ้าเกิดเป็นบ้านคนปกติเนี่ยเขาหันมาใช้มือถือกันหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายังมีสายโทรศัพท์ปกติโทรศัพท์บ้านอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นสายเก่าๆแน่ๆซึ่งจำนวนที่ใช้งานเนี่ยอาจจะน้อยมากๆแน่ๆทำไมถึงไม่ทำการตรวจสอบแล้วก็สายที่ไม่ใช้งานเนี่ยออกไปล่ะมันจะได้ดูแบบพื้นที่โอเคขึ้นแล้วก็ไม่เสี่ยงอย่างนี้ด้วยไม่เป็นเชื้อไฟอย่างนี้ด้วยอันนี้คือความเห็นนะครับของผู้ที่แสดงออกในเรื่องของนี้นะครับที่อยู่บนโลกของอินเทอร์เน็ตครับ ครับในความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับก็มันเป็นภาพที่ชินตาจริงนะครับที่เราเนี่ยเห็นมาเป็นประจำเลยนะครับว่าตามเสาไฟเนี่ยต้องมีสายไฟเยอะๆเยอะๆใช่ไหมครับก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะครับกับความเห็นที่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยังไม่ค่อยมีงบที่จะเอาสายไฟต่างๆเนี่ยลงดินเราเนี่ยเลือกที่จัดการ step แรกก่อนก็ได้ครับเอาสายไฟบนดินเนี่ยให้มันดูให้เป็นระเบียบก่อนซึ่งถ้าเกิดว่าทางภาครัฐเนี่ยไม่มีงบประมาณก็อาจจะชาร์จไปกับองค์กรเอกชนที่มาใช้ตัวทรัพย์สินตรงนี้ร่วมของรัฐนะครับเข้าใจว่าเสาไฟแต่ละเสาไฟเนี่ยมันเป็นเงินภาษีของประชาชนมันอาจจะเป็นสินทรัพย์ของการไฟฟ้านะครับและการไฟฟ้าเนี่ยอาจจะใช้พื้นที่กับ บริษัทอินเทอร์เน็ตบริษัทสื่อสารต่างๆเนี่ยมาเช่าพื้นที่ในการใช้เสาไฟเราเนี่ยก็ให้พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมาจัดระเบียบแล้วก็ออกในเรื่องของต้นทุนในการจัดระเบียบสายไฟก็ได้ครับว่าแต่ละบริษัทเนี่ยต้องมีสายไฟเฉพาะที่ใช้งานได้จริงนะแล้วก็จำกัดจำนวนนะแล้วก็ต้องจะเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะอันเนี้ยมันน่าจะดีกว่าที่ปล่อยให้สายไฟเนี่ยมันระลงระยางอย่างนี้เพราะถ้าเกิดว่าเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยไฟลุกไหม้เนี่ยมันลามได้เยอะจริงๆนะครับครับไปกับเพื่อนคนอื่นนะครับมีความคิดเห็นที่แตกต่างหรืออยากแชร์ในแง่มุมยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยข้างล่างนี้ได้นะครับ